SOFT POWER พลังอำนาจที่สร้างสรรค์เพื่อสรรสร้างวิถีประชาธิปไตยที่ตั้งมั่นและยั่งยืน เหตุใด SOFT POWER จึงเป็นพลังอำนาจที่ทั่วโลกกล่าวขานและต่างปรารถนาจะนำมาใช้ขับเคลื่อนประเทศ โลกในยุคปัจจุบันต้องเผชิญกับความผันผวนเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งจากภายในและต่างประเทศคือข้อท้าทายที่ไม่อาจรับมือโดยสถาบันทางการเมืองเพียงลำพังได้จำเป็นต้องอาศัยพลังพลเมืองร่วมกันขับเคลื่อนโดยดึงพลังสร้างสรรค์หรือ SOFT POWER ที่มีอยู่ในตัวของผู้คน สังคม และประเทศชาติมาสร้างค่านิยมร่วมให้ผู้คนเกิดสำนึกรักและผูกพันต่อบ้านเมืองพร้อมที่จะเดินหน้าประชาธิปไตยไทยอย่างสร้างสรรค์สู่ความยั่งยืนต่อไป SOFT POWER คือพลังสร้างสรรค์ที่มีศักยภาพในการดึงดูดให้ผู้คนเห็นด้วยและต้องการเป็นส่วนหนึ่งกับปฏิบัติการนั้น SOFT POWER จึงมีพลังในการรวมใจผู้คนให้เข้ามามีส่วนร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลงและส่งเสริมประชาธิปไตยได้โดยการนำมาปรับใช้อย่างเหมาะสม พลังของ SOFT POWER ครอบคลุมการพัฒนาในหลายมิติทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศิลปะ ประเพณีและวัฒนธรรม บทเพลง ภาพยนตร์ กีฬา ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงพลังของผู้คนกลุ่มต่างๆที่มีศักยภาพในการร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงในฐานะพลเมืองของประเทศ ประเทศไทยอุดมไปด้วยทุนทางสังคม วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งล้วนเป็น SOFT POWER ที่สามารถนำมาส่งเสริมประชาธิปไตยของไทยให้ตั้งมั่นและยั่งยืน ตอบสนองต่อความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คน ผ่านการสร้างค่านิยมร่วม สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ เพื่อนำไปสู่ปฏิบัติการบางอย่างของสังคมร่วมกัน ในการแก้ไขปัญหา พัฒนาสังคมด้วยตนเอง ตามวิถีประชาธิปไตย ในนามของการเมืองภาคพลเมืองที่เข้มแข็ง ที่ผ่านมาสังคมไทยมีการนำ SOFT POWER มาขับเคลื่อนเพื่อแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ของผู้คนเป็นระยะ เช่น ส่งเสริมให้เกิดจิตสาธารณะ พัฒนาชุมชนและสังคมที่เข้มแข็ง หากสังคมไทยได้ทบทวน SOFT POWER ที่เรามีอย่างเป็นระบบและรอบด้าน ก็จะช่วยยกระดับความตระหนักรู้ถึงศักยภาพในตนเองของผู้คนและชุมชน อันมีส่วนสำคัญต่อการผลักดันให้พวกเขาเข้ามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งเพื่อแก้ไขปัญหาและสารสร้างประชาธิปไตยด้วยพลังสร้างสรรค์ จากจุดเล็กๆด้วยพลังของ SOFT POWER ที่พวกเขามีอยู่ สู่การฟื้นคืนประชาธิปไตยด้วยการมีส่วนร่วมของพลเมือง สถาบันพระปกเกล้าในฐานะสถาบันทางวิชาการที่มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตย สันติวิธีและธรรมาภิบาล เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอย่างยั่งยืน เล็งเห็นถึงพลังสร้างสรรค์ของซอฟต์พาวเวอร์ในการพัฒนาประเทศและพัฒนาประชาธิปไตย จึงได้จัดให้มีการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ ยี่สิบห้า ขึ้น ภายใต้หัวข้อ เสริมพลังประชาธิปไตย บทบาทของซอฟต์พาวเวอร์กับการมีส่วนร่วมของพลเมือง เพื่อเป็นเวทีเสวนาในการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการ ประสบการณ์เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมค่านิยม และการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย เพื่อนำไปสู่ประชาธิปไตยที่ตั้งมั่น และความสมานฉันท์ของสังคมโดยรวม และณบัดนี้ขอเชิญทุกท่านมาร่วมค้นหามุมมองใหม่ในมิติต่างๆของซอฟต์พาวเวอร์พลังอำนาจแห่งความสร้างสรรค์เพื่อสรรสร้างวิถีประชาธิปไตยที่ตั้งมั่นและยั่งยืน